ทำผิดแล้วไม่ยอมรับแต่แจ้งข้อหาผู้เสียหายแบบเนี้ย มันยังไงกันนะ
เฮ้ย มีการแจ้งความกลับด้วยเหรอครับ
แบบนี้มันตีเนียนทำตัวเป็นเหยื่อชัด
สมมติว่าถ้าเราไม่รู้จักหมวดตั้ม คดีนี้เราจะรู้ไหมว่า ใครเป็นเหยื่อ ใครเป็นคนร้าย
ผมว่าคนร้ายทำให้ตำรวจสับสนครับ แล้วก็ใช้กฎหมายปิดปากทำให้เหยื่อขยาดกับเรื่องคดีความ
งั้นไปเชิญผู้ต้องหารายนี้เนี่ยมาคุยกันหน่อย
มินนี่แกเป็นอะไรอ่ะ
โอ๊ย ไม่จบไม่สิ้นอะไรวะ เฮ้ย นี่มันหมายเรียก เอวา แกเชื่อฉันไหมว่าฉันไม่ได้โกงใครอ่ะ
ฉันเชื่อแกเป็นเพื่อนสนิทฉันนะคบกันมาตั้งสิบกว่าปี แกไม่เคยโกหกฉันเลยสักครั้ง
ฉันอยากจะร้องไห้อ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก ฉันเชื่อใจแกอย่าเพิ่งคิดมาก
ช่วงนี้ฉันขอมาค้างหอแกก่อนได้ไหมอ่ะ อยู่หอเดิมอ่ะก็โดนตามรังควานไม่เลิกเลย
ได้สิ
ขอบใจแกมากนะเอวา ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นอ่ะ แกก็ไม่เคยทิ้งฉันเลย
ฉันว่าสงสัยเธอคงจะดวงตกแล้วแหละช่วงนี้อ่ะ ลองหมอดูไหมพี่สาวฉันมีหมอดูคนหนึ่งที่แม่นมากเลยอย่างอยู่ใต้เตียงเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
หมอคนไหนอ่ะแนะนำหน่อยได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวฉันส่งคอนแทคให้แต่ตอนเนี้ยเข้าข้างในก่อนปะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นกรู้จริงๆล่องหนซะแล้ว
แล้วอย่างนี้เราจะเอายังไงกับมันต่อดีอะ
ผู้กองครับ คนร้ายไม่อยู่ที่ห้องครับ แล้วก็ห้องก็ล็อกประตูด้วยครับ
ผมเพิ่งไปคุยกับเจ้าของหอมา บอกว่าคนร้ายไม่กลับมาที่ห้องหลายวันแล้ว อาจจะไปพักอยู่กับเพื่อนสนิท คนที่ชอบมาหาบ่อยๆ
เออถ้างั้น เราไปหามันที่ห้องของเพื่อนสนิทเลยดีไหมครับ
มันไม่ง่ายอย่างนั้นสิหมวด เราไม่รู้ว่าเพื่อนสนิทคนนี้คือใคร ชื่ออะไรอยู่ที่ไหน มีแค่รูปถ่ายจากภาพวงจรปิดที่เขาเปิดให้ดู กับเบอร์โทรศัพท์คนร้าย
งั้นเรารีบกลับไปเช็คข้อมูลกันดีกว่าครับ เพราะว่าปล่อยไว้นานวันนี้เดี๋ยวมันจะหนีไปไกลครับ
นี่หมวด คุณเสียดายเงินเก้าพันเหรอ
ก็เสียดายนะหมวด แต่ถ้าปล่อยคนแบบนี้ไว้มันเป็นภัยต่อสังคม ผมไม่ยอมแน่
ไปไปงั้นงานนี้เดินหน้าเต็มสูบ ไป
ครับ
ไม่ว่าจะเจอ อะไร ให้ใจของเธอจงมี ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ